สวัสดีเอฟซี ผู้ติดตาม ผู้มาเชียร์ นำเชียร์นำเบิงฮานอยปู่ขุนเนาะ มื้อนี้วันที่ 22 ได้สามน้อยพี่น้องเอ้ย เข้าสามน้อย เข้ารูดสามน้อย แต่ว่าน้อยเก่งๆ น้อยเฉพาะกิจ มื้อนี้สองมื้อมาแล้ว หลับ เขาหลับ เขาหลับ แต่ว่ามื้อนี้สมบูรณ์อยู่ดอกพี่น้อง บ่กระท่อนกระแท่นคือมื้อวานเนาะ ขอฮานอยทั้งหลายไก่ไผเข้ามากะสิได้เฮกันอยู่ดอก ได้เฮได้ฮากันอยู่ มื้อแลงกะสินอนหลับฝันดีฝันม่วนอยู่ เพราะว่าน้อยพิเศษ เขาวิ่งรูดศูนย์ได้สองเด้งพี่น้อง คือ 02 กับ 01 ตามกันไปเลย ปกติก็มาวิ่งรูด 8 รูด 5 ได้ 5 อยู่พี่น้อง ได้ 54 ได้ 1 คือ 54 VIP มาเขาวิ่งรูด 7 รูด 1 วิ่งรูด 1 ได้สองเด้งพี่น้อง คือ 41 กับ 16 เนาะพี่น้องเนาะ สามน้อย มีห้าเด้งพี่น้อง น้อยที่สี่มื้อนี้บ่สมบูรณ์ แต่ว่าไปได้เฮกันอยู่ ผู้ใดเข้ามารูดเนาะ สามน้อยหลังนี่ เพราะว่าส่วนมากคนที่เข้าได้คือพิเศษ ปกติ VIP เนาะ เข้าได้หน่อย คือจังเข้าไปได้หน่อย คือจังเฉพาะกิจ ผู้เข้าเฉพาะกิจได้ก็มี แต่ว่าบ่ได้หมดทุกคนปัน บ่ได้หมดทุกคนไป บ่คือสามน้อยนี่พิเศษ ปกติ VIP สมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ คันลาวพัฒนากะบ่แม่นว่าเว้าจัดน้อยเว้าลาวพัฒนา ลาวพัฒนามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ ของปู่ขุนคือกันเนาะ ลาวพัฒนากะ อันของปู่ขุนกับเขารูดพี่น้อง แต่ว่าเลขวินติดทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิน เลขวินเข้าหมดของปู่ขุนทั้งสามตัว แต่ว่าหังจับบ่ได้ จับบ่เข้า เขาวินทั้งสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เขาวินทั้งสามตัวเลย ของพรสวรรค์กะเขารูด เซียนนาดีก็ได้วิ่งรูด 3 3 อันนั้นก็เข้าหมดทุก ได้เข้าหมดเนาะพี่น้องเนาะ สาม เข้าหมดทุกคนเลย ได้เข้าวิ่ง ของปู่ขุนนี่ ไอ้นั่นนี่เข้าฮอดสามโต เพราะว่าออก 487 54 เข้าทั้งสามตัวพี่น้อง เอาจังว่ากันต่อไปเนาะ วันที่ 24 ของเรา เอาฮานอยเฮากัน วันที่ 23 นี่ มื้ออื่นนี่ มื้อนี้สำเร็จแล้วล่ะ สบายใจกันอยู่ดอก สิได้ยินเสียงฮาอยู่เนาะ สิได้ยิน สิเห็นผู้คอมเมนต์อยู่ ผู้ติดตามฮานอย มื้ออื่นได้เห็นผู้คอมเมนต์อยู่ดอก จักหน่อย จัดฮานอยแล้วก็สิได้จัดของลาว <coughs> ของลาวต่อ ของลาวรายวันต่อ ของลาวสามัคคีต่อเด้อพี่น้อง อ้าว บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไปหลายนาทีแล้ว เบิ่งฮานอยเฉพาะกิจ รับไปสองมื้อแล้ว มื้อนี้ก็รับ มื้ออื่นวันที่ 23 ต้องได้ พี่น้องเนาะ ต้องได้ ต้องผ่าน จับคู่เลย บ่รอช้าแล้ว พี่น้องสิรอท่า 40 ปุ๊กก็ดีใจพี่น้องเอ้ย คันแตกดีๆ เข้าดีๆ จังซี้ พี่น้องก็สิได้ค่ากับข้าว 94 ผู้ติดตามก็สิบ่หนีจาก ถ้าบ่เข้าผู้ติดตามก็ไป บ่เหลียวหลังเนาะพี่น้องเนาะ 94 9 97 97 97 41 สองตัวนี้สิเอาหนใดดีเนาะ ระวัง บ่เอา 43 เอา 34 34 เข้ามาก่อน 34 34 แล้วก็ 41 41 93 หกคู่เนาะ <coughs> วิ่ง ถืกฝนแน่บ่ได้ ฝนตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้ ตอนเย็นๆ วิ่ง 40 บ่มีสามตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันว่าเข้าบ่แตกจักเทีย บ่ต้องเอาแล้วเนาะ มันมาอังกระดาษหน้ากระดาษหมู่ซื่อๆไผอยากจับใส่ก็คือจับใส่ตัว กลมกับตัวรองล่ะพี่น้อง รองตัวใดกลมตัวใดหามาใส่เอาเลขสามตัว ปูหาใส่มันบ่เข้า เอาให้แต่สองตัวนี่ก็ นั่นแล้ว สามตัวเอาเขามาคิดนำมันละปวดหัวแล้วมันบ่เข้าแล้วก็ได้ ให้ FC หาเอาเด้อหาใส่ตัวเด่นกับตัวรอง วิ่ง40กลมเด่นกับ40รอง34นี่ละเอาสามตัวหาเลขสามตัวหลักร้อยมาใส่เอาสองตัวนี่ละ เข้าแตะมือแรก คนว่าเอาตัวใดเราคนเอาแต่สองตัวนี่ก็พอแล้วเนาะ พิเศษ FC ก็เอาแต่สองตัวนี่ก็พอแล้วละ พิเศษ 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 จับคู่75 75 75 46 46 67 67 6 7 8สำนี้ก็พอมีหาโตหนึ่ง67 51 51 83 83 วิ่ง วิ่ง 75 75วิ่ง 75 วิ่ง วิ่ง 7 วิ่ง 5 กลมเน้นก็ 75 รองก็ 51 รอง 51 ปกติ ปกติ ติ ปกติ จับคู่ 67 มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อดวงจันทร์ ได้สามน้อยเนาะดวงจันทร์เนาะ เบิ่งเข้ามาเบิ่งบ่ เห็นหายหายไปหลายมื้ออยู่ 67 70 70 45 45 56 56 86 วิ่ง วิ่ง 67 67 วิ่ง 67 วิ่ง 7 วิ่ง กลมเน้น 67 รอง 56 นอนถ่าก่อนใส่หน่อยเอ้ย เดี๋ยวจั่งกินปลา แล้วธุระ แล้วธุระก่อน เฒ่าเอ้ย อดเอา อดเอา แมวน้อยมานอนถ่า อยากกินข้าว นอนก่อน นอนก่อน เดี๋ยวธุระจังกินเด้อ เดี๋ยวจะได้กินอยู่ VIP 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 บ่นอนบังเลขเพิ่นว่าล่ะ บ่บัง เฮาเห็นอยู่ VIP จับคู่ 30 30 56 56 67 67 67 แล้วก็ 67 52 52 23 23 54 54 วิ่ง วิ่ง 30 3 โอ้ย 30 เนาะ 30 เข้าใจแล้วล่ะ ไปเขียนติดกัน วิ่ง 30 มือลั่น มือลั่น เขียนติดกันบับโลด บ่มีตัวขีดนั่นเลย บ่มีตัวว่างเลย เอา ได้อยู่เนาะ เข้าใจ เข้าใจ วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 23 ปู่ขุน ปู่ขุน บุญรอด บุญรอด เอาไป เอาหัวออกไปก่อน ให้เพิ่นเห็นนั่นก่อน ใส่หน่อย ถ่าก่อนเด้อ ใส่หน่อยเด้อ คราวเดียว คราวเดียว สรุปเลขให้เพิ่นก่อนจังกิน เอาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ขุนนำแน่ล่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ อย่าข้ามโฆษณาปู่ขุนเด้อ ปู่ขุนนี่ที่เลขหลายหลายกลุ่มเลขไทยคือกันเด้ เพราะว่าปู่ขุนเป็นแอดมินเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีหลาย ถ้าเบิ่งบัตรสรุปม้วนสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เลขไทยเด้อ รัฐบาล แต่ว่าฮานอยนี่ กับลาวพัฒนากับลาวนี่ เบิ่งไปคู่มื้อ ตัดไปคู่มื้อเลย แต่ว่ารัฐบาลนี่มันมีหลายสูตรเนาะ ตัวสิถึงมื้อหวยออกมื้อนั่นเบิ่งกันไป คือฟันโค้งพุ้นละ ฟันธงพุ้นละ จั่งเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ เก็บคะแนนไปเรื่อยๆ เนาะ เก็บตัวกลมตัวเด่นไปเด้อพี่น้องเด้อ ของรัฐบาล เอามื้อนี้ฮานอยได้สามนอยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้าหาเด้งอยู่ ผ่านอยู่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ของวันที่ 23 เด้อ มื้อนี้เด้อ บัดนี้ของมื้ออื่น เลขเฉพาะกิจจับคู่แล้ว 40 94 97 34 41 93 วิ่ง 40 กลมเด่น 40 รอง 34 พิเศษ 75 46 67 51 83 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 51 พี่น้อง ปกติ 67 70 45 56 86 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 56 VIP จับคู่ 30 56 67 52 23 54 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 23 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเฮงผู้ใดหมานกับมื้ออื่นเช้าก็คอมเมนต์ให้ปู่เห็นแหน่ ให้ปู่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ อยู่นำกัน รวยนำกันเนาะ รวยนำปู่นั่นล่ะ ปู่เป็นผู้ให้ ผู้จัดให้ พี่น้องให้เป็นผู้ร่ำผู้รวย ปู่จัดให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเนาะ ผู้ใดติดตามก็มีกินมีใช้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ทุกผู้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เด้อ มื้ออื่นวันที่ 23 เฮงๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี